พูนกระตาเลยพี่น้องในมื้อนี้ก็ยังมีพอได้เก็บได้เล่มแต่ว่าเฮ็ดเป็นออกเป็นหม่องเป็นบอนเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่น
บ่ได้ออกทั่วป่าพี่น้องออกเป็นห่มเนาะ
ผึ่งขาวผึ่งไข่ครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยบัดนี้
พูนอีกไม่เตย
ทางนั้นก็แม่น
มันพันใหญ่เนาะ
แม่นแม่นอืม
เอ้าดอกเอาได้เอาไม่เตยพุ่น อู้ ดอกหน่อยพุ่น
แต่ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นดอก
เพิ่นร้อนออกมาอีกแล้วครับผมเอ้านั่น
แกะ ดอกเพิ่นบ่มุกเลยรอบนี้
แม่น
ขาอวบแฮง ดอกใหญ่แพ็คคู
สวยครับผม
ขา
เป็นขาอยู่แล้วครับมันก็แม่นตัวไม่เตย
อืม
สวยเลยครับ
งามงามขาเนาะ
ขาสะอ่อนให้ครับผม
อุ้ย
คุณอีกครับผม
เฮ้ยสวยๆเลย อืม มาแต่สิบ่ได้เก็บเฮ็ดหมู่เฮ็ดกลุ่ม มาหมานแล้วเด้อบาดนี้ขาลายเลือด
สวยครับผม สวยครับ
อืม สองตัวนี้
สองครับผม
แพ็คคู่ โอ้หมู่ใหญ่เนาะ
แมน
เฮ็ดกลุ่มนี่ ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศมื้อนี้ก็นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับพาพี่พาน้องมาเลาะป่าคือเก่าละพี่น้องในมื้อนี้ช่วงเฮ็ดงดเฮ็ดไหว้พี่น้องมามื้อก่อนนี่ก็มานอยู่เนาะ
แมน
แต่ว่ามื้อนี้สิโศกสิมานบ่พี่น้องเฮ็ดกะ เลาะมาหลายหม่องแล้วเนาะพ่อเตยก็ยังบ่ทัน ผ่านอยู่พี่น้องเฮ็ดปวกก็ยังบ่ทันเห็นน้ำหมู่อยู่เมื่อวานก็บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง กะปลูกยางพี่น้องเอายางไปสามเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนกูหมองกูบอลครับผม พาพี่พาน้องเขาป่าในเสาร์วันที่ ห้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่เขาป่าน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าเหรอครับ ไปลุ่นไปส้มมึงกับพ่อเตยแม่เตยมึงว่าจะหมานบ่ครับ ลุยกันได้เลยครับผม มามามาแม่เตย
เอามานละบาน หมูแหลกแหกมานเด้อ
เห็ด เห็ดละโงกหมูใหญ่ครับผมสี่ดอก
ถือว่าใหญ่เด้อนี่อ้าวมามื้อนี้มามานละโงกแล้วเด้อบาน มาสิสวยกับมานคือเก่า อืม <laughs> ดอกงามอยู่เด้อ มานแล้ว ดอกเล็กแหกมาน ขานกยุง สิมานบ่น้อพี่น้องเอ้ยมัน
เพิ่งยังไม่เต้น เบิ่งเบิ่งแม่เผิงเห็ดเผิง
ขาลายเลือด บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น แซ่บเด้เผิงอันนี้ อันนี้สวยๆดอกมันด้วยเต้ย งามๆเลยครับผม
อยู่ผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ขาเพิ่นคืออยู่เลิกแท้เนาะ สวยๆเลย
ผมดำยังหน่อยๆอยู่ไม่เตยบัน
กำลังตุ่มๆเนาะ
แม่น พูดอีกสองดอก
ดอกสวยๆเลยเบิ่งในกะปิเพิ่น
เอายาเพิ่น
ไว้เพิ่นไง
กะปิหน่อยๆเพิ่น
กะปิหน่อยก็มี อีกตูมสวยๆ
พูดอีกตัวนึงไม่เตย
โอ้สวยงาม ดอกงามๆ
ผึ่งขาวผึ่งไข่ครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยบัดนี้
พูดอีกไม่เตย
ทั้งนั้นก็มี
พันพันใหญ่เนาะ
แม่นแม่น ดอกกำลังงามเลยว่ะ
ตัวนี้แมงกัดเพิ่นนี่เนาะ
อืมตัวนี้ แมงโจะ
พุ่นอีกไม่เตย
เป็นจั่งใดตัวนี้
มีแต่แมงกัดไม่เตยเอาคือเก่า
แมงจอบ่โอ้บ่ได้ขึ้นล่าขึ้นล่าเพิ่นโอ้
พุ่นกระแม่นไม่เตยพุ่น อู้พุ่นกระแม่น ผู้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 ครับผม
ดอก แต่ว่าดอกบ่มุกเนาะ
แม่นผู้แม่นเบิดไม่เตยพุ่น
ฝนแห้งหมดบ่ อืม
เอาดอกเอาได้เอาไม่เตยพุ่น อู้ ดอกหน่อยพุ่น
แต่ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นดอก
เพิ่นร้อนออกมาอีกแล้วครับผมเอ้านั่น
แค่ ดอกเพิ่นบ่มุกเลยรอบนี่เอาดอกเอาได้
แม่น ฝนตกหลาย
อืมแต่ว่าก็หมู่ใหญ่เนาะ
แม่น
เฮ็ดกลุ่มนี่
กลุ่มใหญ่ดอกหน่อย
แม่น
ดอกไม่เต้น
อืมดอกตัวนี้อวบดีเว้ย
แม่น
ขาใหญ่ๆเลยตัวนี้
มามามาผึ่งขาวมาเถอะ สองดอกสวยๆเลยครับผม
ขาอวบแฮง ดอกใหญ่
โอ้ โอ้ผลอีกไม่เต้ เห็นแต่ขาวๆไม่แต่ในเงาใหม่
คนละครึ่ง
คนละเครื่องเก่าคือเก่าแล้วครับผม
แกงแซ่บเนาะ
แม่น
แกงหอม ผึ่งขาวผึ่งไข่
ไม่แต่ไม่เห็นเห็ด ผึ่งเลือดแล้วครับผม
พูดครับพูดก็แม่นหมดเลยพอเตยมีแต่ดอกอวบๆเลยต้นนั้นมันเฮ็ดหยังอ่ะ
อ้าว อวบอวบ
อืม
นี่เผึ่งคือกันแล้วไม่เตยเอา
โอ้ยขาอวบแฮง
ปื๊ดครับผม
พี่พี่ อืม ตะอ่อนดอกเพิ่น ว่าแต่สิบ่มีหมู่
มันหมานครับผม
ยามมาเพิ่นมีหมู่มีกลุ่มขาลายเลือด
ผมก็แม่นแต่ไม่เตย
อืม
สวยเลยครับ
งามแฮง
ผมอีก
คืออีกดอก ที่สวยเลยพี่น้องเพิ่นตูมเพิ่น ดอกตูมเพิ่น ขา ดอกพอดีงามพุ่น
คือหนีบคักหนีบแน่เถอะบัด
ไม่ ไม่หนีบข้อห้อยไว้เลย
ดอก อ้าว หนีบข้อเห็ดด้วยครับผม
ดีมันคอยเฮ็ด
มันหนีบข้อก้นครับ
ดอกเด้อ
ตุปุติปิเลยบานไม่เตย
โอ้ยพอเตยเอ้ยเนี่ยไปทุโลทุเล่อยู่พุ่น
อ้าวอ้าวเจ็บเจ็บ
เออเห็ดกลุ่มนี่มันคือดอกงามแท้ล่ะ อยากสู้ดอกให้พี่น้องเบิ่ง
สวยๆครับผม
หมู่เดียวอีหลีอีหลอ
กลุ่มเดียวครับผม
อือพุ่น
สวยๆครับ
ทั้งพี่ก็มีเบิ่งดิ
ว่าแต่จะประมาณเฮ็ดกลุ่มมือนี่
เฮ้ยมา หมู่เดียวกลุ่มเดียวขาลายเลือดพี่พี่พี่
สวยๆครับผม
แม่นหมดเลยพี่เตย
ครับผม
ดอกนี้ ดอกงามนี่ ทั้งพุ่นก็
อู้ผุดทั้งผุดตูมเพิ่นเพิ่นไม่เตยทั้งผุด
โอ้สวยๆเลย
สวยๆครับผม
สัวสิพอเฮ็ดกลุ่มเด้อพี่น้อง
อ้าวถือว่าหมานนะครับ
นี่นี่ก็แม่น
อ้าตะเปาะนี่ครับผม มนมูเพิ่นบอกไม่ต้องเต็งเงิน
อืมกำลังเนาะ
สวยๆครับ แมน
อันนี้พอเตะให้เจ้าภาพบ่
เก็บไปเลย
สวยเลย
อืม
ดอกปลา
อืม
ตาก็ขุดกระเมียนหมดเลยนี่
แมนเบิดครับผม
งามแห้งอู้ดอกอวบขาอวบแห้ง
สวยๆครับ
อืม สองตัวนี้
สองครับผม
แพ็คคู่ อู้หมูใหญ่เนาะ
แมน
เฮ็ดกลุ่มนี่ กระเมียนอู้ทางหลัง
ผีก็แมนเบิดตัวไม่เตยผลแมนเบิดก็แมนตัวผล
ทางหลังเจ้ากระเมียน
เอ้า
ห่วย เฮ็ดกลุ่มนี่คือคักแท้
ขาใหญ่ๆอวบๆครับผม
นี่ ทางหลังเจ้ากระเมียน
อือ
ขาเนาะ
ขาสะอ่อนเนี่ยครับผม
อุ้ย
พุ่นอีกครับผม
อุ้ยสวยๆเลย อืม ว่าแต่สิบ่ได้เก็บเฮ็ดหมู่เฮ็ดกลุ่ม มาหมานละเด้อบานนี่ขาลายเลือด
สวยครับผม สองหายดีเด้อแม่เตยบ้านสีใบตองพี่น้องบ้านแห้งฝนตกแห้งดำเขากันเลย
แม่น
สวยอู้พี่อีกตัวนึงแม่เตย
อู้ยแต่งามงาม เฮ็ดกลุ่มนี่ดอกดำดอกใหญ่เนาะ
แม่น แม่น ขาใหญ่ๆอวบครับผม
แม่นขาลายเลือด สุดยอดเลย
อีกดอกไม่เตะปาดขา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 ครับผม
อู้สวยแหงเด้อ สวยงามแหงเฮ็ดขาลายเลือดมานี่
ขาเป็นขาครับผมมือนี่อีกดอกนึงไม่เตะ
ขาลายเลือดพี่น้องเอ้ยดอกงามๆเลย
ไม่เตะอีกดอกนึง
ต้นเทาแล้วพ่อเตยนะ
อีหยังล่ะพุ่น เท่าบ่ต้นเอาบ่เอามาเอาตัวพี่
อืม
อู้ผุนตูผุนให้ง่าไปไกลผุน
สวยงามแฮงเนาะ
เนี่ยไปเห็นแต่คุ้มมุมอยู่ผุนครับผม
อุ้ยดอกเห็นไหม
สวย
อุ้ยงามงาม
ปาดดอกนี้ครับ ดอกสวยๆครับผม
ขาลายเลือดเนาะอุ้ยดอกงามแฮง
ใช่ละกระตาไม่เตยบัน
อืม
อ้าว
ขาลายเลือด
นี่มาแน่ครับในกระตาครับผม
กลุ่มเดียว
สุดยอดครับ
<laughs> ผึ่งข้าวผึ่งไข่ แพ็คคู
สวยๆครับผม
ขา
เป็นขาอยู่แล้วครับ
อุ้ยงามแฮง กะปิหน่อยก็มี
ดอกสวยๆไม่เตะเออผมแมนเบิดตัว
เด่นคาเตีย
อ่ามันหมานครับผม
ดอกงามๆออกเป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่เป็นกลุ่มครับผม ผมอีดอกไม่เตะ ป้า
เอาขึ้น
ดอกกระตา แต่กระตาตั้งจองไว้เลยแล้วครับผม
ถือว่าเป็นหมู่เป็นกลุ่มเด้อ
แมนมันหมานครับ
สวยเลย
เฮ็ดของยังไงมาเตะ
ลายเลือดอีกแล้วพอเตยสวยๆเลย
สวยๆเลยฮะ
ดอกตุ่มๆ
ลุยไปเรื่อยๆนะครับผม
อืมขาเนาะ
แม่น
เป็นลายเลือดบ่
สองดอก บ่แมนเฮ็ดอันนี้ ดอกนั้น แม่งกัดครับผม เอาตัวแม่งบ่กัดครับ
อืมอีกดอกน้ำอ้อยดำ
อีกดอกที่สวยครับผมผึ่งขาวครับ น้ำอ้อยนี่เต้
สามดอกสวยๆอยู่ดิ
ขายาวดีเนาะ
แม่น ติดกันเลย ลายเลือดตัวนี้ ดอกสวยๆ
ขาเพิ่น
พอดีงามเลยบ้าน
ดอกเดียว
ขา
ก็เสียวได้ครับผมขาบักใหญ่
โอ้ยมาคักมาเน่เถอะล่ะ ขาหนกยุง
ขาไม่เตย
ออกมาจากใดหน่อยเนาะ
โอ้โหแม่งกัดเพิ่นไม่เตยเอ้ยทางนั้น
พ้องหน่อย
แม่ไม่เตยเลย
เบิ่งเบิ่งพูด
ไม่เตยเพิ่นกัดเอาเลยไม่เตย
<laughs> อืม เอาตัว
ไปแจงครับผม
หอยดีละ
หอยเพิ่นหิวครับเห็ดบ่หลายครับผม
เฮ็ดออกหน่อยเนาะ เฮ็ดออกหน่อย
จะเต็มตาแล้วครับผม
งามๆเลยมัน
แม่นสวยๆครับผม เอิดดอกนี่บาน
ในทางงาน
ไฟใหม่อยู่ตะบายออกน้ำทางครับผมทางไฟใหม่ป๊าด
ขาเพิ่นพอเตย
ชุดยอดเลยครับผม
บานกำลังบานนี่
แม่น อื
งามงามขาลายเลือด
ม น้ำไฟใหม่
คนละครึ่งพอเตย
ก็ยังมีตาเศษตาเหลืออยู่ครับผม
ผึ่งขาวโอ้งามงาม
งามอยู่ตะวัน แม่งกัดเป็นแห้งบ่ให้เดือครับผม
หอยเดือ
ขาใหญ่ๆอวบๆไม่เตยพา
ผึ่งขาวผึ่งไข่
ขา ขาเพิ่นว่าคัก
สวยค่ะ
สวยๆครับผม
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ห้าตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเขามาป่าคือเก่าเลาะป่าน้องมีคือเก่า มื้อนี้ก็มาหมานเฮ็ดผึ่งเนาะพ่อเตยเนาะ
นี่
มาหมานเฮ็ดผึ่งขาลายเลือดผึ่งขาวล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ พูนกระตาเลยพี่น้องในมื้อนี้ก็ยังมีพอได้เก็บได้เล่มแต่ว่าเฮ็ดเป็นออกเป็นหม่องเป็นบอนเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่น
บ่ได้ออกทั่วป่าพี่น้องออกเป็นห่มเนาะ ออกเป็นจุดเป็นห่มล่ะพี่น้องบ่ได้ออกทั่วป่า
ถึงกะลายเลือดก็ได้กลุ่มหนึ่งพี่น้องคือๆนี่
แม่นกลุ่มใหญ่หนึ่งที่เพิ่นออกห่วยบ่แม่นสิได้ยี่สิบกว่าดอกกี่บ่
แม่น
ในกลุ่มเดียวนะ ก็มาหมานเพิ่นพอได้เก็บได้เล่มไปเพิ่งขาวก็ยังมีกลุ่มอยู่เนาะ
แม่น
ยังเป็นกลุ่มเป็นหมู่ ผึ้งดำก็บ่ปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกหม่องบอนเด้อพี่น้องนำเห็ดปวกก็ยังบ่ทันมีทันหมานพี่น้อง ก็มานำเห็ดผึ้งก็ยัง ได้ตาได้พูนกระตาอีกมื้อนี้เห็ดปวกบ่ทันเห็นพ่อดอก สำหรับมื้อนี้ก็หมานเห็ดผึ้งพี่น้องก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม